เขาใช้วิธีการรักษาแบบธรรมชาติทำให้ความดันสูงที่ผ่านมาเนี่ย10 ปี ความดันไม่เคยลดเลย แต่พอกลับมาเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตทำให้ความดันลด โดยปัจจุบันนี้ไม่ต้องกินยาแล้วครับ ฟูจิครับ ความดันสูงเป็นกันเยอะมาก 40 ล้านคน เท่ากับว่า 3 คนเป็น 1 คน และที่ผ่านมารักษาโดยการกินยากินยากินยา บางคนกินแล้วก็ไม่หาย จะดีขนาดไหนถ้ารักษาโดยไม่ต้องกินยาตลอดชีวิต เพราะความดันสูงเป็นต้นตอของเส้นเลือดอุดตัน ทำให้เส้นเลือดแข็ง เส้นเลือดตีบ เป็นต้นตอของโรคร้ายต่างๆ มากมาย เป็นไง ไปดูกัน วันนี้คือคุณหมอมหาวิทยาลัยนิจิคาไดยากุและเป็นทั้งมหาวิทยาลัยและโรงพยาบาล ชื่อว่าคุณคาริโอและท่านนี้ก็เป็นหมออีกท่านหนึ่งจากโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งชื่อคุณชิกะมาช่วยให้ความรู้ครับ ความดันสูงทำไมทำให้เส้นเลือดแตกมาดูต้นตอกัน นี่คือเส้นเลือดนะครับแล้วก็ข้างในนี้ก็คือผนังเส้นเลือด เมื่อมีความดันสูงเลือดก็จะไหลแรงนะครับก็ทำให้เส้นเลือดพองโตยุบพองยุบพองยุบอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับผนังก็จะแข็งตัวแล้วมันก็จะพองทำให้เส้นเลือดเนี่ยแข็งเส้นเลือดแข็งไม่พอนะครับก็ทำให้ทางเดินของเลือดเนี่ยแคบลง เมื่อทางเดินของเลือดเนี่ยแคบลงก็ทำให้เลือดไหลเวียนได้น้อยทำให้เกิดปวดหน้าอก แล้วก็รู้สึกไม่สบายเลือดไหลเวียนไม่ดี แล้วก็เวียนหัว ถ้าปล่อยไว้อีกนะครับก็จะเป็นเส้นเลือดอุดตัน หรือนะฮะเป็นโรคเส้นเลือดกรอบเส้นเลือดแข็งนะฮะถ้าเป็นที่สมองก็เป็นเส้นเลือดอุดตันสมอง ถ้าเป็นที่หัวใจก็ตันหัวใจ มาดูคนนี้ครับท่านคนนี้ก็เป็นนะฮะเจ้าอาวาสของวัดที่ประเทศญี่ปุ่นนี่คือ case study เลยก็มีความดันสูงประมาณ 10 ปีแล้วก็กินยาไปเรื่อยกินก็ไม่หายกินยาลดความดัน ในกรณีของท่านเนี่ยก็ไม่ลดนะครับก็ยังกินยาต่อเนื่องเรื่อยกินเท่าไหร่ก็ไม่ลดผ่านไป 10 ปีครับตอนนอนท่านนอนแล้วรู้สึกปวดหน้าอกรู้สึกทรมานมากเลยปวดหน้าอกก็เลยต้องรีบไปโรงพยาบาลพอดีไปโรงพยาบาลแล้วทันเวลาก็เลยรอดแล้วเกิดอะไรขึ้นกับการที่ไปโรงพยาบาลและรักษายังไงครับนี่คือหัวใจของท่านเจ้าอาวาสที่บอกว่าปวดหน้าอกนะครับตรงนี้คือเส้นเลือดตีบนะเริ่มตีบในหัวใจนะเป็นก้อนนี่คือภาพถ่ายจริงๆก็คือเส้นเลือดตีบเมื่อเส้นเลือดตีบในหัวใจก็ทำให้ปวดหน้าอกนะฮะปวดแล้วก็ทรมานแล้วก็เลือดไหลเวียนไม่ดีวิธีการรักษาทำไงล่ะในกรณีนี้นะวิธีการรักษาคือต้องผ่าตัดแล้วไม่ทันแล้วฮะก็คือเข้าโรงพยาบาลเลยพอเข้าโรงพยาบาลปุ๊บนะก็ใส่ตัวนี้เขาเรียก stent ก็คือตัวลวดที่เส้นเลือดหัวใจ วิธีการใส่ลวดก็คือนี่คือเส้นเลือดที่แคบลงครับเลือดไหลเวียนไม่ดีครับวิธีการที่ทำให้เส้นเลือดขยายมากขึ้นก็คือการใส่ลวดเข้าไปนะครับวิธีการก็คือใส่ไปแบบนี้ปึ๊ดแล้วขยายลวดออกมา ให้เส้นเลือดพองขึ้นแล้วถึงเวลานั้นก็ถอนออกไปครับ ปื๊ดก็สามารถกลับมาใหม่ได้ครับทำให้เส้นเลือดขยายขึ้น แต่ที่น่ากลัวกว่านี้ก็คือถ้าเส้นเลือดมันกรอบเส้นเลือดมันแข็งตัวแล้วพองไปแล้วเส้นเลือดอาจจะแตกได้ในอนาคตนะครับถึงแม้เส้นเลือดขยายขึ้น แต่ก็อาจจะแตกที่นู่นที่นี่ที่นั่นได้ครับเพราะว่าจากการมีความดันสูง เพราะฉะนั้นครับก่อนที่จะเป็นโรคเส้นเลือดตีบเส้นเลือดอุดตันนะฮะให้เราป้องกันรักษายังไงนะครับตอนนี้หลายคนเนี่ยมีภาวะความดันสูงนะครับเราจะแก้ไงโดยไม่กินยานะครับก่อนอื่นมาดูนี่ก่อนนะว่าคุณจำได้ไหมว่าความดันสูงบนเท่าไหร่ล่างเท่าไหร่เป็นอย่างนี้ครับถ้าไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลบอกว่าถ้าบนเนี่ยเกิน 140 ล่างเกิน 90 เท่ากับความดันสูงนะครับแต่ถ้าคุณตรวจที่บ้านบนเนี่ยเกิน 135 ล่างนะถ้าเกิน 85 ถือว่าเป็นความดันสูงครับเพราะอะไรครับการตรวจที่บ้านกับตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยต่างกันเพราะที่โรงพยาบาลจะมีการเดิน ความดันสูงมีอยู่3 type นะสูงตอนเช้า อีกกลุ่มนึงคือสูงตอนกลางวัน และกลุ่มนึงคือสูงตอนนอน เพราะฉะนั้นตอนที่เราไปโรงพยาบาลแล้วไปตรวจความดันตอนเที่ยง เราก็จะไม่รู้ว่าความดันสูงเราเนี่ยอาจจะมาสูงตอนเย็นก็ได้ หรือ สูงตอนเช้าก็ได้เมื่อเราไม่รู้นะแล้วเราปล่อยไปก็ทำให้เส้นเลือดเรากรอบเส้นเลือดเราแข็งเป็นโรคเส้นเลือดอุดตันอะไรต่างๆโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องมีการตรวจความดันเช้ากลางวันเย็นคุณต้องรู้ถ้าคุณมีความดันสูงในเช้าตรู่หรือเย็นหรือกลางวันทั้งหมดนี้ถ้าคุณตรวจไม่เจอเท่ากับว่าเป็นความดันแอบแฝงทำให้คุณป่วยเป็นโรคเส้นเลือดต่างๆโดยไม่รู้ตัวนั่นเองครับ กลับมาดูถึงเจ้าอาวาสครับเจ้าอาวาสเขาใช้วิธีการรักษาแบบธรรมชาติทำให้ความดันสูงที่ผ่านมาเนี่ย10 ปีความดันไม่เคยลดเลยแต่พอกลับมาเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตทำให้ความดันลดโดยปัจจุบันนี้ไม่ต้องกินยาแล้วครับ แล้วรู้ไหมครับว่าต้นตอใหญ่ๆของการทำให้ความดันสูงมันมีอะไรบ้างนี่ครับมาดูนี่1ครับกินเกลือเยอะเกินไปเกลือก็คือกินเค็มเกินไป2นะฮะเครียด3นอนไม่พอ4ออกกำลังกายน้อย5อ้วน6สูบบุหรี่กินเหล้าก็มีคำถามต่อว่าทำไมเครียดกับนอนไม่พอทำให้ความดันสูงใครตอบได้บ้าง คำตอบคือความเครียดหรือการนอนไม่พอนะทำให้เส้นเลือดตีบและเล็กเมื่อตีบและเล็กก็ทำให้เลือดไหลเวียนเร็วก็ทำให้เกิดความดันสูงและไม่พอเมื่อมีความเครียดกับการนอนไม่พอจะเป็นการขับเกลือออกจากร่างกายได้น้อยด้วยครับในสาเหตุ6อย่างนี้เจ้าอาวาสปัจจุบันนี้เปลี่ยนนิสัยโดยการครับ 80% มาจากการกินเค็มครับ คำถามก็คือเราไม่ได้กินเค็มเยอะอย่างที่คิดหรือเปล่านะบางคนเข้าใจผิดแต่คุณกินเค็มโดยไม่รู้ตัวครับวันหนึ่งห้ามกินเค็มประมาณถ้วยขนาดนี้เราไม่ได้กินเค็มขนาดนี้นี่ดูให้ดีนะมันหลุมพรางหลุมพรางหลุมพรางเลยใน1วันห้ามกินเค็มเกิน6กรัมคำว่า6กรัมหลายคนคงคิดว่าฉันคงกินเค็มไม่เยอะขนาดนั้นหรอกแต่คุณไม่รู้ตัวครับนี่คือตารางของอาหารนะว่ามีเกลือขนาดไหนคุณรู้ไหมว่าในก๋วยเตี๋ยวในราเมงที่มีซุปเนี่ยนะฮะมีเกลืออยู่7กรัมแล้วนะฮะแล้วคงกินทุกวันทุกวันทุกวันความดันสูงแน่นอนครับในโซบะขนาดโซบะจืดๆของประเทศญี่ปุ่นนะฮะยังมีอยู่5กรัมเลยฮะเพื่อนๆลองคิดดูครับในผัดกะเพราโอ้โหรสชาติกลมกล่อมมากผัดกะเพราเค็มไหมล่ะกินอะไรก็ใส่เกลืออยู่เรื่อยๆนะฮะคุณไม่รู้ตัวแล้วกิน3มื้ออีกต่างหากอ่ะความดันสูงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นความดันสูงจำไว้เลยว่า 80% มาจากการกินเค็มและที่เหลือนะฮะออกกำลังกายน้อยครับปรากฏว่าวิธีการแก้ความดันสูงมีอยู่3อย่างของเจ้าอาวาสแล้วกลายเป็นว่าไม่ต้องกินยาตลอดชีวิตทั้งที่กินยามา10ปีนะฮะแล้วความดันไม่ลดนะใช้3อย่างนี้หายเลยครับ1นะฮะก็คือการออกไปเดินเล่นวันละ2รอบ2ก็คือการลดการกินแอลกอฮอล์ลดการสูบบุหรี่และ3ก็คือการลดการกินเค็ม3อย่างนี้ทำให้ท่านหายเป็นคนปกติครับเห็นไหมครับเป็นวิธีที่ดูเหมือนไม่ยากแต่อาจจะติดเป็นนิสัยอาจจะยากหน่อยแต่ว่าเรารู้ต้นตอวิธีการรักษาแล้วไม่ต้องกินยาเห็นไหมฮะไม่ต้องกินยา แต่คนที่ฟังวิดีโอนี้ครับอย่าเพิ่งเลิกกินยาก่อนนะครับมันอาจจะทำให้คุณเป็นโรคอะไรต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นต้องควบคู่กับการกินยาและเปลี่ยนการใช้ชีวิตต่างๆนะในการกินการออกกำลังกายครับและในที่สุดนะคุณจะไม่ต้องใช้ยาครับถ้าคุณใช้ยาเรื่อยๆจะมีผลข้างเคียงคือไตมีปัญหาแล้วรู้ไหมครับว่าคนที่เป็นคนธรรมดาแบบพวกเรานะฮะเรานึกว่าเราไม่มีความดันสูงอาจจะมีความดันสูงในช่วงกลางวันหรือเย็นหรือก่อนนอนก็ได้เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเนี่ยลองไปตรวจความดันตอนเช้าตรวจความดันตอนเย็นและกลางคืนแล้วถ้าเป็นไปได้นะเพื่อนๆต้องซื้อไว้เพราะว่าเราเนี่ยอายุจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะบ้านไหนที่มีอายุเกิน50แล้วเนี่ยควรจะซื้อที่ตรวจความดันเก็บไว้เลยครับนี่คือสำคัญเลยนะเพราะฉะนั้นควรจะมีพวกนี้ไว้นะฮะเอาไว้ตรวจเช้ากลางวันเย็นครับสุดท้ายนี้ครับถ้าคุณ ออกไปออกกำลังกายแล้วคุณลดเกลือไม่กินเหล้าแล้วก็นอนเพียงพอแต่ความดันยังสูง มันอาจจะเป็นโรคอื่นที่คุณไม่รู้ตัว คุณต้องไปตรวจที่โรงพยาบาล เช่นเป็นโรคไต ไตไม่สามารถกรองเกลือได้ นี่เป็นโรคอย่างอื่นที่เข้ามา อาจจะเป็นโรคเบาหวานหนึ่งที่ทำให้ความดันสูงขึ้นมาได้ แล้วอีกอันหนึ่งคือต้นตอของการที่เราจะเป็นมะเร็งก็คือการกินหวานโดยไม่รู้ตัว ปัจจุบันนี้คนกินหวานกันทั้งนั้นฮะในน้ำในอะไรก็มีแต่หวานฮะสมองเราพยายามที่จะเลิกกินของหวาน แต่ร่างกายเราอยากกินแล้วเราอดกลั้นไม่ได้แล้วเราก็กิน